เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่าน ประมงจังหวัดกระบี่ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วน ราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกๆท่านครับ กับผม นายวนัส วัฒนธรรม ประธานชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง จังหวัดกระบี่ ขอกราบเรียนรายงานการจัดงานวันกุ้งกระบี่ปี 68 ครั้งที่ 22 ภายใต้หัวข้อ รวมพลังฝ่าวิกฤต พิชิตตลาดโลก โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นเวทีให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ได้ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการเพาะเลี้ยงกุ้งระหว่างเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในการผลิตกุ้งคุณภาพให้ได้มาตรฐานปลอดภัย 3. สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างเกษตรกร ภาครัฐ และภาคเอกชน 4. ประชาสัมพันธ์ศักยภาพของจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกุ้งคุณภาพอันดับต้นของประเทศ โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำกระบี่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รสชาติอร่อย มีสีแดงเข้มเมื่อปรุงสุก และได้ รับการผลักดันให้ขึ้นทะเบียน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ วงเล็บ GI เพื่อเพิ่มมูลค่าและขยายตลาดสู่ระดับสากล การจัดงานในครั้งนี้ประกอบด้วย กิจกรรมที่สำคัญหลายประการได้แก่ การสัมมนาวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงและการตลาด การจัดแสดงสินค้าปัจจัยการผลิต เครื่องมือ อุปกรณ์ และนวัตกรรมการเลี้ยงกุ้ง การแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างผู้เลี้ยงกุ้งและภาคธุรกิจ รวมถึงกิจกรรมสังสรรค์ของพี่น้องเกษตรกร เพื่อความรัก ความสามัคคี และความเข้มแข็ง ในชุมชนผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่ ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการร่วมมืออย่างดียิ่งจากกรมประมง สำนักงานประมงจังหวัดกระบี่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกระบี่ ภาคเอกชน และได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทหลัก 4 บริษัท และบริษัทรอง 5 บริษัท ดังนี้ บริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลัก 1. บริษัทคาร์กิลสยามจำกัด 2. บริษัท TSA Infinity Agri จำกัด 3. ห้างหุ้นส่วนพรพวิทย์นำเข้าส่งออกจำกัด 4. บริษัทกรุงไทยจำกัด มหาชน และผู้ให้การสนับสนุนรอง ก็มี 5 1. บริษัท TRF Feed Mill จำกัด 2. บริษัท โกเบส คอร์ปอเรชั่น จำกัด 3. บริษัท เอเชียน นิวทริชั่น จำกัด 4. บริษัท อินเทค โกลบอล จำกัด 5. บริษัท ไทยยูเนียน ฟีดมิล จำกัด ทั้งนี้ ยังมีบริษัทห้างร้านอีกมากมาย ที่มาออกบูธแสดงสินค้า และออกซุ้มอาหาร และชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจากจังหวัดต่างๆ ที่มาร่วมแรงร่วมใจให้เกิด มีงานนี้ขึ้น ในนาม ของชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่ครับผมขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน ในงานวันกุ้งกระบี่ในครั้งนี้ครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ได้กรุณากล่าวเปิดงานวันกุ้งกระบี่ครั้งที่ 22 อย่างเป็นทางการครับ ขอบพระคุณมากครับ
เชิญนั่งครับ <coughs> เรียนท่าน ประมงจังหวัดกระบี่ ท่าน ผู้แทนท่านพาณิชย์จังหวัดกระบี่ ท่านผู้แทนท่านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และที่สำคัญก็คือท่านประธานชมรมเกษตรกร ผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่ คณะวิทยากร แล้วก็ประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้ง ทั่วประเทศที่มานี่ แล้วก็ พี่น้องเกษตรกร ทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน แล้วก็ท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านอังกูล ศรีลาเทวกุลติดภารกิจเลยมอบหมายให้ผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้แทน ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ ได้มีการจัดโครงการสัมมนาวันกุ้งกระบี่ปี 68 ครั้งที่ 22 ภายใต้หัวข้อเรื่อง รวมพลังฝ่าวิกฤต พิชิตตลาดโลกในวันนี้ กุ้งทะเลถือว่าเป็นสินค้าหลักที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวประมง ดังนั้นการที่ชาวชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่ จัดงานวันกุ้งกระบี่ปี 68 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทราบสาเหตุข้อมูล แนวทางการเลี้ยง ทิศทางการตลาด การแก้ไขปัญหา การลดต้นทุน การป้องกันโรคระบาดอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดการรวมตัวเกิดความสามัคคี เชื่อมโยงของสมาชิกกับองค์กร และหน่วยงานต่างๆ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้ง วิชาการแนวคิดในการเลี้ยงกุ้งให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในปัจจุบัน เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้หลักการเทคนิคต่างๆในการเลี้ยง นะครับ จังหวัดกระบี่เรา ก็เล็งเห็นนะครับเมื่อก่อนเห็นว่ามีปัญหาเรื่องราคากุ้งตกต่ำ รัฐบาลเลยสนับสนุนเงิน มาช่วยเหลือ แต่ว่า ใช้ไม่หมดเหลือต้องส่งคืน พี่น้องบางที่ไม่ขอรับ <laughs> ใช่ไหมครับผมเป็นประธานการประชุมเองเลยต้องส่งคืนไปเป็นล้านเหมือนกันนะครับ พอดีตอนเขียนใหม่ๆไม่ได้เขียนไว้ว่าถ้าเงินเหลือแล้วสามารถมาใช้ทำกิจกรรมอะไรได้ไม่ได้เขียนไว้ก็เลยต้องส่งคืนไปก็เสียดายเงินอยู่เหมือนกัน แล้วก็ผมกับท่านประธานกับชมรม ก็มาปรึกษาผมว่าอยากให้กุ้งกระบี่ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะ เนื้ออร่อย ทำแล้วมีสีแดง นะครับเป็นที่ต้องการของต่างประเทศโดยเฉพาะจีนแต่ถ้าเรามี GI แล้วจะทำให้มูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ก็เลยเชิญประชุมหัวหน้าส่วนท่านประมงทั้งหลายมาประชุมกัน แล้วก็ช่วยกันแล้วผลักดัน จนตอนนี้ผ่านรอบแรกแล้วใช่ไหมมีกี่แห่งนะ6แห่ง 6แห่งทั่วประเทศกระบี่ก็หนึ่งในนั้น เดี๋ยวก็จะทำการบ้านช่วยกับชมรมกุ้งอีกนะครับเดี๋ยวเขาจะมาตรวจอีกแล้วก็กรมและกรมทรัพย์สิน ทางปัญญาเขาจะจ้างที่ปรึกษามาช่วยเราเดี๋ยวเราก็จะได้ประชุมรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อให้กุ้งกระบี่เป็นGI ซึ่งก็จะสร้างมูลค่าได้ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วเปอร์เซ็นต์ได้สูงแล้วเดี๋ยวทางราชการเราก็จะลงไปช่วยอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้เป็น GI ก็เป็นข่าวดีของกุ้งกระบี่ที่จะได้ GI แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป ก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาจัดงานที่กระบี่แล้วขอบคุณที่ช่วยกันทำให้ กุ้งของกระบี่เรามีคุณภาพที่ดีแล้วก็สร้างรายได้โดยรวมกับกระบี่สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มขึ้นต้องขอบคุณ เมื่อกี้มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆบริษัทได้มาช่วยกันนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมกระบี่เรากระบี่เรามีสถานที่ท่องเที่ยว สวยงามหลายแห่งท่านคงได้ไปหมดละ แล้วก็ที่ผ่านมาเราได้เป็น location ในการถ่ายทำ เรื่อง Jurassic World Rebirth นะครับหลายแห่งคลองหลูด น้ำตกห้วยโต้อุทยานแห่งชาติ น้ำตกห้วยโต้นะครับ สวยงามมากท่านต้องไปเที่ยวหลายๆแห่ง แล้วก็ถ้ามาแล้วไม่เมื่อยเนี่ยต้องไป อาบน้ำพุร้อนเค็มที่ คลองท่อม เนี่ยเราวิจัยกันแล้วของเรานี่ เผลอๆจะคุณภาพดีกว่าที่ญี่ปุ่นออนเซ็นด้วยซ้ำไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้มั้งครับของญี่ปุ่นเขาจะมาที่จังหวัดกระบี่เราจะมาทานข้าวด้วยกัน ของเขาก็จะมาคุยเรื่องออนเซ็นเนี่ยนะครับว่าของเราเนี่ยเทียบไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นเลยนั้นท่านมาท่านเมื่อยๆก็ไปแช่ น้ำพุร้อนเค็มนะครับหลายแห่งนี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ต้องมาเช่าบ้านแล้วมาแช่ จากที่เดินไม่ได้ก็เดินได้เลยนะครับอันนี้ก็ ฟังจากเขามาแล้วก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ทางการแพทย์ว่าไงนะ แต่ว่าคนที่มาแล้วหายจริงนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านได้ไปเที่ยว สระมรกตนี่ก็ไปแล้วนักท่องเที่ยวต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวกัน เพราะเราคนไทยต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับ แล้วคลองหลูดนี่ท่านพายเรือไปนะครับ เหมือนเข้าไปในป่าอเมซอนเลยนะครับ ผ่านพันไม้สวยงาม น้ำใสไหลเย็นเห็นใต้เลยนะครับ แล้วไปก็ต้องโดดน้ำนะครับ เหมือนเอาน้ำในตู้เย็นมาเทไว้ตรงนั้นแล้วก็โดดแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เพราะนั้นต้องอากาศร้อนๆก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ แล้วขอบคุณทางฝ่ายจัดฝึกอบรมที่ได้จัดการฝึกอบรมในครั้งนี้ที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งวิธีการทั้งเทคนิค ในการเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อให้ การ ธุรกิจการเลี้ยงกุ้ง ให้เจริญเติบโตสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเชิญชวนทุกท่านเปิดโครงการสัมมนาวันกุ้งกระบี่ปี 68 ครั้งที่ 22 ภายใต้หัวข้อเรื่อง รวมพลังฝ่าวิกฤตพิชิตตลาดโลกณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติมอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานครั้งนี้จำนวน 4 บริษัท และผู้สนับสนุนรองจำนวน 5 บริษัท รับโล่เกียรติคุณจากท่านประธานตามลำดับต่อไปนี้ค่ะ
ครับต่อจากนี้จะเป็นบริษัทให้การสนับสนุนหลักจำนวน 4 บริษัทด้วยกัน บริษัทแรกผมขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทคากิ้วสยามจำกัด ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญตัวแทนจากบริษัท TSA Infinity Agri จำกัดค่ะ
ครับบนเวทีเป็นบริษัท TSA Infinity Agri จำกัดครับ และ ขออนุญาตบริษัทถัดไปเป็นห้างหุ้นส่วนพรพวิทย์นำเข้าส่งออกจำกัด ขอเรียนเชิญตัวแทนครับ ตัวแทนจากบริษัทพรพวิทย์ นำเข้าส่งออกจำกัด เรียนเชิญครับ
ค่ะลำดับที่ 4 นะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Global Corporation จำกัดค่ะ
ไม่ใช่ครับขออภัยครับ
ขออภัยค่ะ
บริษัทกรุงไทยอาหารจำกัดมหาชนครับ
กรุงไทยอาหาร กับมหาชนค่ะ
ครับบนเวทีเป็นตัวแทนจากบริษัทกรุงไทยอาหารจำกัดมหาชนครับและถัดไป เป็นบริษัทผู้ให้การสนับสนุนรองจำนวน 5 บริษัท บริษัทแรกขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท TRF Feed Mill จำกัดเรียนเชิญครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Global Corporation จำกัดค่ะ
และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทเอเชียนนิวทริชั่นจำกัดเรียนเชิญครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Intech Global จำกัดค่ะ ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลจำกัดมหาชนค่ะ
ครับและนอกจากนี้ยังมีผู้สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้อีกจำนวนมากกว่า 24 บริษัทและหน่วยงานเช่นกันครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้สนับสนุนหลักและผู้สนับสนุนรองนะคะ ขึ้นถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
รบกวนทุกท่าน ยืนให้ตรงกันสักนิดหนึ่งถอยหลัง1ก้าวได้ไหมคะ
เอาละครับและสุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญ ประธานชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่คุณวนัทวัฒธรรมมอบของที่ระลึกแด่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านสุวิทย์สุริยวงศ์ที่ได้ให้เกียรติ เปิดเป็นประธานเปิดงานวันกุ้งกระบี่ครั้งที่ 22 นี้ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประมงจังหวัดกระบี่นายเจริญชัยศรีสุวรรณนะคะ รับของที่ระลึกจาก ท่านประธานชมรมของเราค่ะ
ครับพิธีเปิดงานสัมมนางานวันกุ้งกระบี่ 68 ครั้งที่ 22 ก็เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีเลยครับขอเรียนเชิญท่านประมงจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีเลยครับและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จากชมรมต่างๆนะครับสหกรณ์สมาคมสมาพันธ์นะครับขอเรียนเชิญครับผมถ้าผมเอ่ยนามนี่ขออนุญาตนะครับน่าจะยังไม่เสร็จนะครับเยอะมากครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะขอคณะกรรมการผู้จัดงานนะคะ
ครับผมขออนุญาตเรียกเป็นจังหวัดนะครับจากฉะเชิงเทรานะครับจากเพชรบุรีนะครับฉะเชิงเทรา ฉะเชิงระยอง
นครปฐมสุพรรณนะคะ
นครปฐม ครับ จันทบุรีมาไหมครับเรียนเชิญครับระยองมาไหมครับ
ตราดมาไหมคะ
ประจวบเพชรบุรีครับ
ระนองชุมพรนะคะ แล้วก็ขอ ท่านบนเวทีเดินหน้าขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็
ด้านล่างอีกได้อีกแถวหนึ่งครับ
ด้านล่างอีกแถวหนึ่งนะคะ
ด้านล่างได้อีกแถวหนึ่งครับ ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้วก็ สุราษฎร์ธานีนะคะ
ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองจำกัด
สหกรณ์ท่าทอง
ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งนครศรีสงขลานะครับ
นะคะ
ชมรมเลี้ยงกุ้งปัตตานีสหกรณ์ปัตตานี
ปัตตานี แล้วก็สมาคมการค้าปัจจัยนะคะ
เอาละครับให้ช่างภาพหลักก่อนนะครับขออนุญาตขอเป็นช่างภาพหลักนิดนึงครับ ช่างภาพหลักท่านไหนเอ่ย
ช่างภาพท่านไหนจะถ่ายนะคะให้สัญญาณกันนิดนึงนะคะ
<laughs> ช่างภาพหลักนี่นะครับ มองกล้องช่างภาพหลักครับ
กล้องบนนะคะ ขอเป็นกดไลค์สักรูปหนึ่งนะคะ